สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้ากับจีนบ่ายนะคะ จีนเช้าตัวเด่นก็คือห้ากับสองตัวรองก็คือสี่กับเก้า ห้าก็ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด สองสาม สองสี่ สองเจ็ด สองเก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่แปด สี่เก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปด เน้นรูดตัวเด่นนะคะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้เนาะก็รูดเนาะ โอกาสถูกมันก็มีเยอะกว่ากันเนาะ แต่ของเราวางไว้บางทีมันก็เข้าเด้อ แปดสี่สอง หนึ่งสี่สอง สามสี่เก้า ศูนย์หนึ่งเก้า ห้าสองเจ็ดเนาะ ต่อไปเป็นจีนบ่าย จีนบ่ายตัวเด่นก็คือแปดกับหนึ่ง ตัวรองก็คือสองกับห้านะคะ เลขมันจะมาเหมือนกันเลย แต่มันจะต่างกันที่แปดกับหนึ่ง อันนั้นสี่กับเก้าเนาะ อีกตัวต่างเนี่ยเราว่ามันจะเข้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองแปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด สองห้าหนึ่ง แปดหนึ่งห้า ห้าหนึ่งสี่ หนึ่งห้าสอง สองแปดหนึ่ง เนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะ ถ้าจะเล่น วี ไอ พี ก็เอาตัวเด่นไปซื้อเอาเด้อ หรือจะรูดอย่างนี้ก็ได้นะ สองแปดห้า จับหันซื้อเอาก็ได้ แปดห้าห้าแปด แปดสองสองแปด ห้าสองสองห้า เนาะ เอาไปซื้อสามตัวตรงๆ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่อง น้ำเพชร พารวยด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ มีใครโชคดีหุ้นเยอรมันเมื่อคืนของเราเข้าสามตัวตรงๆเลยเด้อ แล้วก็แปดหนึ่ง วันนี้ก็ขอให้ตอนเช้าก็ขอให้เข้าทุกคลิปเลยเด้อ ทั้งจีนทั้งนิเคอิทั้งห้างเซ็งเด้อ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ